แต่สิ่งเล็กน้อยที่ได้จากเธอ
คือมันตอบโจทย์การใช้ชีวิตประจำวันของเราเนาะเราขับรถวันละเกือบร้อยโลอย่างเงี้ยค่ะไฟฟ้าเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่ามันง่ายแล้วอย่างหนึ่งคือรถสันดาปน้ำมันอ่ะมันมันกินค่าน้ำมันเราเกือบเดือนละห้าหกพันอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเลือกเป็นตัวนี้ Dolphin ด้วยความที่เป็นดีไซน์สมรรถนะที่เราที่เราดูมาหลายๆแบรนด์เรารู้สึกว่า BYD แล้วตัว Dolphin เนี้ยมันมันสวยแล้วก็เหมาะกับเราผู้หญิงที่สวยเนาะอย่างเรา มากกว่า คือจริงๆทุกวันนี้ค่ะรถไฟฟ้ามันมันเริ่มเยอะขึ้นแล้วเนาะถ้าเรามองว่ามันประหยัดให้เราได้เกือบเดือนละสี่ห้าพันเนี้ยมัน save ค่าใช้จ่ายในครอบครัวได้เยอะนะคะมันลองใช้รถไฟฟ้ากันดีกว่าเนาะจริงๆคือประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เดินมาเลยคือน้องเซลล์เนี่ยเดินมารับตั้งแต่ที่รถเลยแล้วก็แต่เข้ามาทุกๆอย่างพี่ๆน้องๆทุกคนเซลล์ทุกคนนะคะให้การตอบรับเราดีมากถามอะไรตอบได้ตลอดเวลาแนะนำนะคะสออรุณเลยค่ะเยี่ยมมาก
แต่สิ่งเล็กน้อยที่ได้จากเธอ นั่นคือการได้เจอรักที่แสนยิ่งใหญ่ เธออาจจะไม่รู้ที่เธอทำ